สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาสำรวจราคา ควายตลาดนัดบ้านหนองมะงามอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู เช้าวันที่ 12 เดือน ธันวาคม 2567 ทุกวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้อง แล้วสิพาเข้าไปชมไปเบิ่งนะครับคลิปนี้มันสิถึกสิแพงส่ำใดนะครับพี่น้อง ควายบ่หลายปานใดนะครับกับพ่อได้เบิ่งนะครับพี่น้องเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ พ่อบ่ได้เอามาบ่
เขาจะค่อยเด็กน้อยมา
นี่ควายเถิกน้อยบ่ครับนี่ อันนี้เท่าไหร่ครับนี่
ซื้อเขา12,000
12,000เนาะ12,000นะครับพี่น้องเป็นควายเนื้อเด้อพ่อเนาะ ควายเนื้อนะครับเอาไปเลี้ยงก็ได้นะครับ12,000 บาท แล้วใช่แล้วครับอีก ส่วนนั้นเนาะเอามาพี่พ่อ มาเบิ่งควายเนื้อกันครับพี่น้องมื้อนี้ ครับอันนี้เท่าไหร่ครับพ่อนี่
ลาย18สองตัวนะ
อันนี้สองตัวนี้
ลายละ18,000
รายละ18,000 บาทนะครับพี่น้อง อันอายุประมาณจักปีพ่อนี่
10ปีไปบ่ฮอด
เนาะ2 ปีปลายนะครับพี่น้องเบิ่งครับควายเนื้อนะครับพี่น้องเป็นควายผู้นะครับ18,000 บาทนะครับพี่น้อง ครับเอาเบอร์โทรนี้บ่พ่อ
เออเท่านี้
มีเท่านี้เนาะ ฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
098
098
051
051
4771
4771
พ่อจอย
พ่อจอยนะครับพี่น้องมาเบิ่ง อยู่
กะลืม
อยู่กะลืมบ้านกะลืมนะครับพ่อจอย นะครับพี่น้องเอา มีควายผู้นะครับตัวนี้ นะครับพี่น้องควายผู้น้อยนะครับเอานะครับนี่แม่สาว แม่สาวสวยๆนะครับแม่สาวน้อย โอ้ห้องไว้เท่าไหร่น้อย
โอ้จักบ่จักกันให้บ้านเขาบ่ขายถูกเลย
โคมนี่เท่าไหร่ครับนี่
25,000อยากได้
25,000อยากได้ต่อรองได้ นะครับ ลูก
ต่อดอกขอรุดเอา
พอรุดเอาอันนั้นตัวผู้บ่ครับ
ลูกตัวเถอะ
ลูกตัวที่ใดครับ ลูกที่ใดอัน
ลูกมันนะนะแม่ลูกนะ
ลูกที่สามเนาะ แม่สูงร้อย สูง 120กว่านะครับ
120กว่านี่ล่ะ ถึง130น่ะ
เอามาเบิ่งเอานะครับ
แต่ว่าลูกมันสูงกว่าแม่แล้วล่ะ
แม่ท้องไป
บ่รู้ค่อยซื้อมา
อ๋อค่อยซื้อมาเนาะครับเอามาจะคมครับ
เอามาสองตัวเท่านี้ล่ะ
สองตัวเท่านี้นะครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับนี่เบอร์โทรบ่
อุ้ยพี่อยู่มันแล้ว
เอาฝาก
87
ฮะ
087
087
228
228
1037
1037นะครับเอามาเบิ่งเอานะครับ แม่ก็บ่สูงปานใดนะครับ พี่น้องเบิ่ง เอาเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่ง หน้านะครับเบิ่งหน้าตา ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องลูกตัวผู้เบิ่งเอาครับพี่น้อง สนใจก็โทรเข้ามาหาเจ้าของ ควายนะครับ มาเบิ่ง ห้อยก่อนมันของห้อยบ่ อันนี้เท่าไหร่ครับนี่คมนี่35,000ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ ลูกตัวแม่ ลูกตัวดอนนะครับ พี่น้องเบิ่งแม่สูงหลายปานใดเนาะ
135อยู่บ่
135นะครับ พี่น้อง ลูกตัวดอนนะครับ ลูกตัวแม่โอ้ลูกงามๆครับพี่น้องเบิ่ง ครับพี่น้อง สวยๆสีสำลีบ่มีกะนะครับ ลูกสาวเพิ่น อันลูกเพิ่นได้อีกเดือนแล้วครับนี่
เออบ่3-4 เดือนนี่ละ
3-4 เดือนนี่เนาะ ครับเอา แม่นั่นเท่าไหร่ครับแม่สาวน้อย
แม่นั่น25
25,000นะครับ พี่น้องเบิ่ง โอ้สวยแม่สาวน้อย นะครับ แม่สาวน้อย25,000นะครับ เขาท่านสมัย ครับแข้งขานะครับ มีกำไรหนาลัง เบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่ง โอ้สวยนะครับลำตัวสวยแม่สาวนี่ เบอร์โทรนี่เนาะ
เท่านี้ละ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
065
065
028
028
7071
7071อ่ะโชคๆกันหมานครับ
พูดนะปักอยู่พูดนะร้อนพูดนะเออนั่นนั่นนั่น
ข้วยเนื้อ ข้วยบ้าน ข้วยบ้านบ้านนะครับ อันนี้ของ ห้อยได้นอนอยู่เนาะ
ไปเบิ่งเลย
ของห้อยบ่ล่ะ
ครับผม
กับอยู่คลองเบิ่ง
อันนี้เท่าไหร่ครับนี่
18,500
18,500ลูก
เพิ่นแนะว่า
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ แม่สูงหลายปานใดครับนี่
ที่บ่สูง130ปลายนี่แหละบ่ได้วัด
สูง130ปลายนี่เนาะแม่
ที่คือกันล่ะ
อ่างๆนะครับพี่น้องลูกที่ใดครับ
ลูกสามนี่บ่
ลูกที่สามเนาะ
ซื้อมาซื้อเพิ่นมา
ครับ เปิดไว้
18,500ครับ
18,500 18,500นะครับ เอามา
อันนี้แม่แยกลูก
แม่แยกลูกเนาะ
ครับลูกบ่ได้เอามานำ
อ่านเปิดเท่าไหร่ครับนี่
16,500ครับ
16,500นะครับพี่น้อง
16,500
ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย
ครับแมน
นะครับ เอาไปกินยาไปคุ้นเอา 16,500ก็ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับต่อรองได้อยู่
สูง130เนาะ
ครับ
ประมาณ130นะครับ แม่ยังบ่ทันผสม
ก็บ่แน่ใจคือกันครับมันเพราะว่ามันเป็น
ขาย ลาย
ควายยกฝูงมันมาไหมมันมีควายเถิกอยู่ตัว
12,500
อ๋อครับ
นึงอยู่บ้านบ่ได้เอามานำ
ครับผม
ครับซื้อไปเหมือน
ครับเอามา
อาชีพเดียวก็บ่จับ
เสาซี่
ลูกก็บ่ได้เอามานำลูกมันประมาณ
ลูกก็บ่ได้เอามานำเนาะ
ลูกมันประมาณ 8-9 เดือนนี่แหละ
ลูก ตัวผู้บ่
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ครับ
บ่ขายเสาห้า
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ไอ092ครับ
092
9540
9540
390
390
ครับ
มาจากบ้านใดเนาะ
มาแต่กุดเผิงครับ
มาจากบ้านกุดผึ่งเนาะ
ครับ
เอาโชคๆกันหมานครับ เบื้องหน้านะครับกล้วยบ้านๆนะครับ โชคๆกันหมานครับ เอาไปเบิ้งโคมต่อไป นะครับ อันนี้ของอัน น้องลายอยู่บ่ครับเดี๋ยว
จ้า
เท่าไรครับนี่เปิดไว้
25จ้า
25,000เนาะ
จ้า
อันลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้จ้า
ลูกตัวผู้นะครับโอ้ลำตัว
ลดได้ต่อได้
ลดได้ต่อได้เนาะ แม่สูงหลายปานใดครับ
สิบ่135บวกอยู่บ่
135บวกนะครับเอามาคมเดียวบ่
จ้ากับอันกับแม่แคะฟังทาง
แม่นี่เนาะแม่แค่นี่เปิดเท่าไหร่ครับ
14จ้า
14,000 บาทแม่แคะ นะครับแม่แคะนะครับ นี่ท้องเราบ่ครับนี่
จ้าบ่
ยังบ่ทันท้องเนาะ
แม่น
ครับแม่แคะ นะครับพี่น้องเบิ่งเขางกมาหา แม่ลูกลูกตัวผู้ ท่ายังไงนะครับ ท่ายังไงนะครับพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรนะ
0801จ้ะ
0801
588
588
932
932
จ้า
เอา โชคๆกันหมานครับ
จ้า
เบื้องด้านหน้าครับพี่น้อง ลูกตัวผู้นะครับ ไปเบื้อง ตัว
11แล้วลุดลงลุดมันว่าที่
เท่าไรห้อย
ว่าเสียน้ำเพิ่น11,000ครับ
อันนี้11,000เนาะ11,000 บาท
ครับ
ตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ตัวผู้นะครับลูกพ่อใด
โอ้ลูกพื้นบ้านเฮาอีกละ
ลูกพื้นบ้านนี่เนาะ11,000 11,000นะครับเบื้องลำตัวสวยนะครับโอ้ สวยงามครับพี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนนะครับ โคมนี้เท่าไดครับพ่อ
พวกนี้17,000ครับอยากห้อง
อยากไว้17เนาะ17,000ลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวผู้
ลูกตัวผู้โอ้ลูก น้อยๆนะครับลูกได้จักเดือนแล้ว
ลูก2-3 เดือนนี้ละ
2-3 เดือนนะครับพี่น้องแม่ก็ที่สูง125นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับแม่
ครับเบิ่งตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนนะครับ พี่น้องเอา สนใจก็โทรเข้ามาหาพ่อนะครับเอาฝากเบอร์โทรเลยพ่อ
09097
097
11
11
480
480
65
65
ครับ
พ่อ
ไหม
พ่อไหมมาจากบ้านไหนเนาะพ่อ
กุดจับ
กุดจับเนาะ เอามาเบิ่งเอานะครับห้วยผูน้อย ถ่ายดีๆนะครับเอา พ่อโชคๆกันหมานครับพ่อครับมีประมาณสำนีเด้อครับพี่น้อง อยู่ตลาดนัดหนองบัวงามนะครับมีควายเนื้อควายงามนะครับมาเบิ่งว่าชมเอานะครับพี่น้อง ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำในเด้อครับพี่น้อง สุดท้ายนี้สวัสดีครับ